ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ เจ็ดพันสองร้อยหกสิบห้า ทันทีที่ออกไป นานาโกรีบตรงไปยังส่วนบริเวณวิลล่าของทอมสันลิเวียล่า เธอมาถึงหน้าประตูบ้านของเย่เฉินด้วยความคุ้นเคย ตั้งแต่ย้ายมา เธอมักจะเดินเล่นคนเดียวที่นี่บ่อยๆ ลอบเหลือบมองเข้าไปด้านในแล้วรีบจากไป แกล้งทำเป็นแค่คนผ่านทาง เมื่อมาถึงบ้านพักของเย่เฉิน เธอเห็นรถสามคันจอดอยู่ในลานจอดรถมีโรลส์รอยคันลิแนน และ บี เอ็ม ดับเบิลยู สองคัน หนึ่งในนั้นคือ บี เอ็ม ดับเบิลยู เจ็ดหกศูนย์ ติดตราสัญลักษณ์ซีรีส์ห้า นานาโกทราบ ตามปกติโรลส์รอยถูกขับโดยพ่อตาของเย่เฉิน ส่วน บี เอ็ม ดับเบิลยู ซีรีส์เจ็ด เป็นของเซียวชูรัน ส่วนอีกคันเย่เฉินขับเป็นครั้งคราว เมื่อรถทั้งสามคันจอดอยู่ที่บ้าน แสดงว่าทุกคนในครอบครัวนอกจากเย่เฉินควรอยู่ในบ้าน นานาโกบรรลุการรู้แจ้งแม้พลังวิญญาณของเธอไม่แข็งแกร่งมากนัก แต่สามารถรับรู้สภาพแวดล้อมโดยรอบในระยะไม่กี่ร้อยเมตรได้ เพียงหนึ่งความคิด เธอใช้พลังวิญญาณสำรวจวิลล่าของเย่เฉิน แต่ไม่พบร่องรอยใด เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาทันที ส่งข้อความหาเย่เฉินว่า เย่เฉินคุง ฉันเพิ่งตรวจสอบบ้านของคุณ รถทั้งสามคันจอดอยู่ในบ้าน แต่ไม่มีคนอยู่บ้าน อยากให้ฉันเข้าไปไหม เย่เฉินตอบทันทีว่า เข้าไปเลยช่วยฉันตรวจสอบหน่อย มีเบาะแสอะไรน่าสงสัยบ้าง เมื่อไม่มีใครรับโทรศัพท์ เย่เฉินเดาว่าเซียวชูรันและครอบครัวสามคนของเธอไม่อยู่ที่นั่นแน่นอน จากข้อมูลของเจ้าหน้าที่บริษัท เย่เฉินคาดเดาไว้ก่อนหน้า การหายตัวไปของเซียวชูรันไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่เป็นแผนการที่วางไว้ล่วงหน้า แผนการที่จะหายตัวไปจากโลกของเขาอย่างกระทันหัน แต่เขาไม่เข้าใจไม่เข้าใจเหตุใดเซียวชูรันถึงทิ้งเขาไปทั้งที่อยู่ด้วยกันมานานหลายปี ยิ่งตอนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาดีขึ้นเห็นได้อย่างชัดเจน ยิ่งไปกว่านั้น ในคืนวันเกิด เซียวชูรันเพิ่งมอบกายให้ตนเอง เหตุใดถึงทิ้งตนเองไปกระทันหัน หากเธอวางแผนจากตนเองไป เหตุใดจึงมอบสิ่งมีค่าที่สุดให้ตนเอง ไม่ว่าจะวิเคราะห์อย่างไร สิ่งนี้ดูไร้เหตุผลดังนั้นเขาจึงมีความคิดให้นานาโกะไปตรวจสอบที่บ้าน หลังจากได้รับอนุญาตจากเย่เฉิน นานาโกะกระโดดขึ้นกำแพงด้านข้างวิลล่าอย่างง่ายดาย จากนั้นใช้เท้าเตะเบาๆ กระโดดเข้าไปในบ้านอย่างคล่องแคล่ว เมื่อเห็นประตูและหน้าต่างปิดสนิท เธอตัดสินใจงัดกุญแจประตูหน้าด้วยฝ่ามือ แง้มประตูเข้าไป เมื่อเข้าไปในบ้าน นานาโกะไม่พบสิ่งผิดปกติใด ในห้องชั้นล่างสะอาดเรียบร้อยมากไม่มีร่องรอยของอุบัติเหตุหรือการจากไปอย่างเร่งรีบ จากนั้นเธอถ่ายรูปสองสามใบส่งให้เย่เฉิน เย่เฉินเพิ่งมาถึงโรงแรมไปจินฮันกงในเมลเบิร์น เมื่อได้รับรูปถ่ายห้องโถงชั้นหนึ่งที่นานาโกะส่งมา เขายิ่งประหลาดใจมากขึ้นในรูปถ่ายเหล่านั้นไม่มีสิ่งผิดปกติในบ้านแม้แต่รองเท้าแตะของเซียวชูรันยังวางที่ชั้นวางรองเท้าอย่างเป็นระเบียบเขารู้สึกกังวลใจพูดกับเฉินจือข่ายและหงห้าว่าพวกคุณไปที่ห้องพักก่อนแจ้งหมายเลขห้องมาให้ฉันภายหลังฉันต้องโทรศัพท์ในรถเฉินจือข่ายรีบพูดด้วยความเคารพรับทราบนายน้อยฉันจะส่งหมายเลขห้องให้ภายหลังพูดจบเขาขยิบตาให้หงห้าทั้งสองรีบผลักประตูลงจากรถเมื่อเย่เฉินอยู่ในรถคนเดียวเขาส่งวิดีโอคอลหานานาโกะทันทีนานาโกะรับสายอย่างรวดเร็วพูดกับเย่เฉินว่าเย่เฉินคุงฉันตรวจสอบชั้นล่างของบ้านเรียบร้อยไม่พบปัญหาใดอยากให้ฉันตรวจสอบกล้องวงจรปิดด้านนอกบ้านไหมเย่เฉินกล่าวว่านานาโกะขึ้นไปบนห้องนอนก่อนฉันอยากทราบว่าของใช้ส่วนตัวของภรรยาฉันเป็นอย่างไรบ้างนานาโกะถามเขาว่าเย่เฉินคุงให้ฉันเข้าไปดีหรือสุดท้ายนี้เป็นห้องนอนส่วนตัวของคุณกับคุณเซียวเย่เฉินกล่าวว่าตอนนี้ไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องนั้นเมื่อเข้าไปข้างในใช้กล้องถ่ายให้ทั่วฉันจะได้ดูรายละเอียดภายในห้องได้เมื่อเห็นเย่เฉินอนุญาตนานาโกะทำตามทันทีภายใต้คำสั่งของเย่เฉินเธอมาที่ห้องนอนของเขาและเซียวชูรันทันทีที่เห็นภาพในห้องนอนเย่เฉินเห็นสิ่งผิดปกติทันทีเมื่อเทียบกับห้องด้านล่างที่เป็นระเบียบห้องนี้ค่อนข้างรกมีเสื้อผ้าจำนวนมากกองอยู่บนเตียงสภาพทั่วห้องดูยุ่งเหยิงประตูตู้เสื้อผ้าทุกตู้เปิดค้างไว้เห็นได้ชัดเธอออกจากบ้านอย่างรีบร้อน บทที่ เจ็ดพันสองร้อยหกสิบหก นานาโกะสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติถามเขาอย่างระมัดระวังเย่เฉินคุงคุณเซียวไม่ได้บอกคุณหรือเธอออกจากบ้านแล้วเย่เฉินส่ายหน้าตอบตามตรงไม่ฉันโทรหาเธอและพ่อแม่ของเธอแต่ไม่มีใครรับสายโทรไปบริษัทของเธอแต่คนในบริษัทบอกว่าเธอปิดบริษัทแล้วนี่นานาโกะพูดอย่างไม่อยากจะเชื่อเย่เฉินคุงความสัมพันธ์ระหว่างพวกคุณไม่ดีหรือเหตุใดคุณเซียวถึงจากไปโดยไม่บอกลาเย่เฉินตอบอย่างมึนงงฉันไม่รู้แต่คิดว่าเรื่องนี้ต้องมีเบื้องหลังนานาโกะมองไปรอบห้องทันใดนั้นเห็นบนโต๊ะข้างเตียงมีสมุดสีแดงและกระดาษสีขาวพับวางไว้เมื่อดูอย่างใกล้ชิดพบว่าสมุดสีแดงคือทะเบียนสมรสเธอเล็งกล้องไปที่ทะเบียนสมรสกับกระดาษสีขาวนั้นพูดกับเย่เฉินว่าเย่เฉินคุงนี่คงเป็นของที่คุณเซียวฝากไว้ ทะเบียนสมรส ในตาเย่เฉินหดเล็กลงทันที หัวใจเต้นเร็วขึ้นกระทันหัน ทุกสิ่งที่เห็นทำให้เขาคิดว่ามีเรื่องผิดปกติ เมื่อทะเบียนสมรสนี้วางบนโต๊ะข้างเตียง ยิ่งทำให้เขาตื่นตัวมากขึ้น เขาคาดเดาว่ากระดาษสีขาวน่าจะเป็นจดหมายที่เซียวชูรันทิ้งไว้ให้เขา เขาเอามือกุมหน้าอก บังคับตัวเองให้สงบสติอารมณ์ พูดว่า นานาโกะ เปิดแผ่นกระดาษออก ฉันอยากรู้ว่าเขียนว่าอะไร นานาโกะไม่ได้พูดอะไร เพียงยื่นมือเรียวยาวขาวดังหยกออกมาอย่างแผ่วเบา พลิกกระดาษ เอ สี่ ที่พับไว้คลี่ออกช้าๆ เมื่อเย่เฉินเห็นเนื้อหาในจดหมายผ่านจอวิดีโอ เขานิ่งไปทันทีราวกับถูกฟ้าผ่า น้ำตาเอ่อคลอเบ้า ก่อนจะพรั่งพรูออกมา จดหมายฉบับนี้เขียนโดยเซียวชูรัน เนื้อหาไม่ยาวนัก แต่ละคำเขียนอย่างพิถีพิถันและชัดเจน เนื้อหาคือ สามีที่รัก หวังว่าคุณจะสบายดี เมื่อเห็นจดหมายฉบับนี้ ฉันคงจากประเทศจีนไปพร้อมพ่อแม่แล้ว โปรดยกโทษให้ฉันที่จากไปโดยไม่บอกลา เย่เฉิน ตอนที่ฉันทราบเรื่องราวชีวิตทั้งหมดของคุณ ฉันไม่โทษคุณที่ปิดบังตัวตนมานานหลายปี ตรงกันข้าม ลึกๆภายในใจฉันรู้สึกเสียใจอย่างยิ่งกับความอดทนและความคับข้องใจของคุณในตลอดหลายปีที่ผ่านมา และซาบซึ้งใจอย่างยิ่งกับความช่วยเหลือและการดูแลที่คุณมอบให้ฉันและครอบครัวผ่านช่องทางต่างๆ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ฉันทำหน้าที่ภรรยาได้ไม่ดีนัก และฉันไม่ได้ทำหน้าที่ภรรยาอย่างเต็มที่ ฉันเป็นหนี้คุณมากเกินไป ส่วนพ่อแม่ฉันมีนิสัยบกพร่องมากมาย ฉันเสียใจจริงๆที่ท่านสร้างปัญหาให้คุณตลอดหลายปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะคุณแม่ของฉัน ท่านปฏิบัติต่อคุณอย่างเลวร้าย แต่คุณยังให้อภัยท่านครั้งแล้วครั้งเล่า ยังช่วยท่านให้รอดพ้นจากอันตราย ตลอดหลายปีที่ผ่านมา คุณมักถูกขอให้ช่วยเหลือแก้ไขความยุ่งเหยิงวุ่นวายที่พวกเราก่อขึ้น ฉันละอายใจเหลือเกิน ฉันรู้ว่าคุณยังไม่สามารถล้างแค้นให้พ่อแม่ รู้ว่าถ้าครอบครัวฉันยังอยู่รังแต่จะขัดขวางคุณ ดังนั้น หลังจากพิจารณาอย่างรอบคอบ ฉันตัดสินใจที่จะพาพวกเขาทั้งสองคนจากไปไม่ให้เป็นภาระของคุณอีกต่อไป หวังว่าเมื่อไม่มีคนคอยสร้างความกังวล คุณสามารถมุ่งเน้นไปที่การแก้แค้น นำชีวิตของคุณกลับสู่เส้นทางที่ควรจะเป็น คุณฉันต่างถือทะเบียนสมรสคนละเล่ม แต่เนื่องจากสถานะของคุณ สิ่งนี้จึงไม่มีผลผูกพันทางกฎหมาย ดังนั้น ความสัมพันธ์ไร้สาระของพวกเราจึงเป็นเพียงแค่ความฝันตั้งแต่ต้นจนจบ ตอนนี้ตื่นจากฝัน เหมือนฟองสบู่แตกสลายเป็นดังภาพลวงตา เราไม่เป็นสามีภรรยากันอีกต่อไป ขอให้เก็บทะเบียนสมรสนี้ไว้เป็นของที่ระลึก ฉันและพ่อแม่ซาบซึ้งที่ได้รับการดูแลจากคุณตลอดหลายปีที่ผ่านมา ไม่ว่าด้วยอารมณ์หรือเหตุผล ฉันไม่ควรเดินจากไปแบบนี้ แต่ภายในใจฉันเข้าใจชัดเจน หากเป็นเช่นนี้ต่อไปยากจะมีผลลัพธ์ที่ดี ดังนั้น ฉันจึงอยากจะขอร้องให้คุณยกโทษให้ฉันอีกครั้ง และขอร้องอย่าพยายามตามหาฉัน หวังว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป พวกเราแต่ละคนจะใช้ชีวิตอย่างสงบสุขและมีความสุข เซียวชูรัน